มาอยู่กับผมบีเหินเชิญชิมคือเก่าครับ มื้อนี้ได้เมนูตำมะม่วงหาวมะนาวโห่พี่น้อง มากินส้มนำกันเด้อครับ มากินกับลูกชายสองคนคือเก่าครับผม ลูกชายมันอยากชิมนำนั่นบ่เคยกิน มาแซ่บๆนำกันครับผม ใส่พริกสด พริกป่นเบิด พริกป่นบ่มี อืม อืม ส้มคักส้มแน่ครับผม อืม มาครับ <laughs> อืม เฮ้ย ขนลุกพี่น้อง โอ้ ส้มแรงพี่น้อง โอ้ อิ่มแล้วพี่น้อง ส้มหลายครับผม กินมูมามกินบ่สุภาพก็กราบขอโทษขออภัยเด้อครับ ฝากแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับลูกแหน่เด้อครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ